วันนี้จะไปไหนบ้างว่ามาเลยพี่พร้อมพาไป
น้องก็หวังพึ่งพี่แหละ ไม่ได้ดูรีวิวไม่ได้อะไรมาเลย แล้วก็หวังว่าเจ้าบ้านที่นี่เนี่ย จะพาไปกินพาไปเที่ยวอะไรเด็ดๆ
โอเคได้งั้นวันนี้เดี๋ยวพี่พาไป นี่แหละที่แรกตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพัทเสมามาทำบุญกันก่อนเสริมความเป็นสิริมงคลใครโทรมาจะได้ไม่ต้องคิดมากจิตใจจะได้สงบ
เฮ้ย ยังไม่ทันทำบุญเลย เทศละ
ทำบุญกันก่อน
โอเค วัดนี้นี่บรรยากาศดีนะพี่จอม ต้นไม้ก็เยอะ น้ำก็ใสด้วย ลองโดดลงไปดูไหม
ก็คลองนี่แหละที่เขาใช้ตอนประเพณีชักพระทางน้ำกัน ที่ใต้เนี่ยส่วนใหญ่หลังออกพรรษาเนี่ยวัดทั่วไปเขาจะชักพระกันปกติใช่ปะแต่ที่เนี่ยเขาจะชักพระทางน้ำกัน
แค่ฟังก็น่าสนุกแล้วนะ เดี๋ยวออกพรรษาหน้าเนี่ยชวนพ่อกับแม่มาด้วยดีกว่า
ก็คนที่นี่ยินดีต้อนรับเสมอแหละตอนชักพระทางน้ำกันเนี่ยทั้งเด็กทั้งชาวบ้านเนี่ยทั้ง ต่างก็ชักพระไปเล่นน้ำไปก็วันนั้นอ่ะก็ถือเป็นวันประเพณีรวมญาติของคนที่นี่ด้วยเหมือนกัน
น่าสนใจนะ
งั้นเราไปอีกวัดหนึ่งกันปะ ไปกัน วัดป่าธรรมาราม ได้ชื่อวัดป่าเพราะเนื่องจากคนในท้องที่เนี่ยได้มาพบปะพูดคุยกันแล้วก็โบสถ์ของวัดป่าธรรมารามเนี่ยเป็นโบสถ์มหาอุดซึ่งมีอายุมากกว่า200ปีแล้วก็ชาวบ้านในท้องถิ่นเนี่ยจะเข้ามาในประเพณีการทำบุญตักบาตรในวันพระที่สำคัญ เป็นไงบ้างใกล้เที่ยงแล้วหิวแล้วหรือยัง
เป็นคำถามที่อยากฟังมากที่สุดเลย ขอแบบหนักๆเลยนะ ไป
จ้ะจะรอดูว่าจะกินได้กี่จาน ไปกัน
จ้าคุณพี่
วันนี้มีน้ำแกงอะไรบ้างครับ
วันนี้ไปยัดมีน้ำแกงเผ็ดไม่ใส่กะทิน้ำแกงเผ็ดใส่กะทิแล้วก็ มีน้ำพริกหวานค่ะมีแกงไตปลา
งั้นเรามาทุกน้ำเลยนะ1ชุด
ได้
ผมเอา1ชุดครับ เป็นไงไหนบอกว่าวันนี้จะกินสัก3จาน
สองจานก็จะกิ้งแล้วเนี่ยดูพุงน้องด้วย ขนมจีนละเอียดเนี่ยนะ เส้นนุ่มบรรยากาศนี่นะโอ้โหแบบดีมากแล้วแถมนะผักก็เยอะน้ำแกงก็อร่อย วันหลังเนี่ยต้องพาพ่อกับแม่มากินด้วยแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อไปเถอะชุมชนที่เนี่ยยังมีของดีเยอะเดี๋ยวพาไป
กลองยาวที่นี่อะค่ะมีความ โดดเด่นกว่าที่อื่นยังไงบ้างอะคะ
ก็ มันดังดี นั่งดังดีนะแล้วก็
เสียงมันจะดังใช่ไหมครับ
นั่นนะเสียงมันจะดัง เลยเขาก็ นิยมมาให้ทำกัน
อืม
นะ
แล้วไม้กลองเนี่ยทำจากอะไรครับ
จากไม้นุ่น
แล้วก็เล่าใช่ไหมให้มันเป็นรูปกลอง
กลึง
กลึงอ๋อครับ
พี่ๆนานาที่เนี่ยน่ารักเนาะพี่จอม ชุมชนก็น่าอยู่ คนก็น่ารักด้วย
ก็คนที่เนี่ยอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยมีอะไรก็แบ่งปันซึ่งกันและกัน คนอ่ะอยู่ใกล้ชิดศาสนาชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรมชอบทำบุญ คนในชุมชนมันดีอ่ะเลยทำให้ชุมชนอ่ะดีตามไปด้วย
ดีจังเลยเนาะ
อยากมาอยู่แล้วสิ
แหมถ้ามีโอกาสก็จะมาเลยค่ะ พี่จอม ที่นี่มีของฝากปะแบบต้องที่นี่เท่านั้นเลยนะ
มีสิของฝากเฉพาะที่นี่เท่านั้นอ่ะพี่เตรียมมาให้แล้วนะนี่มังคุดกวน
ไปเตรียมมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
พี่เตรียมให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอันเนี้ยเป็นข้าวสังหยดจำปาดะกวนแล้วก็ไข่เค็มใบเตยพี่เตรียมมาให้เราเอาไปฝากพ่อแม่ด้วยนะ
ไม่ผิดหวังเลยนะที่โทรหาพี่เนี่ย
ยินดีจ้า ว่าแต่ใช้แรงลำกองยาวไปเยอะเนี่ยหิวข้าวแล้วหรือยัง
โอ้ยรู้ใจน้องอีกแล้ว หิวมากเลย มีอะไรให้น้องที่น่ารักกินบ้าง
พี่อยากให้น้องลองไปถามคนในชุมชนดูว่าถ้ามาที่นี่แล้วอ่ะควรจะกินอะไร
ก็ได้ทุกคนคะ
ถามกันนะ
มีอะไรให้หนูกินมั่งคะ ยำผักกูด ผักกูดลวกกะทิ ยำผักกูด ผักกูดลวกกะทิ
ยำผักกูด
แล้วนำมาทำเมนูอะไรอร่อยที่สุดอะ
ถ้าเลือกยากก็กินทั้งสองอย่างเลยไงทั้งผักกูดลวกกะทิแล้วก็ยำผักกูด สวัสดีครับบอล พ่อพาเพื่อนมาแล้วเมนูการทำผักกูดนี่นะครับ
อยากให้พ่อกับแม่มานั่งอยู่ด้วยจังเนี่ย ดูอาหารน่ากินขนาดเนี้ยถ้าได้มานะ อดอุ่นน่าดูเลยนั่งล้อมวงเห็นไหม นี่
ถ้ายังถ่ายไม่เสร็จจะให้พี่ออนทำเพิ่มอีกจานหนึ่งแล้วนะ
โอ้ย
ได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็สนุกดีนะพี่ ขอบคุณเจ้าบ้านมากเลยนะอุตส่าห์พาไปเที่ยวพาไปกินได้คุยกับพี่ๆนานาด้วยคุ้มแล้ววันหนึ่งของน้องอะ
ดีใจที่ชอบนะ